เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจเบตันชัวร์รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย
สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะยินมากับรถ SUV อเนกประสงค์ที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz รุ่นหนึ่งเลยค่ะ กับ Mercedes-Benz GLC 250 Coupe AMG Dynamic Plus คันนี้เป็น W253 มาพร้อมกับเฉดสีเทา สวย ๆ เลยค่ะ ภายในดำแดงนะคะ ปี 2018.19 เลขไมล์ 116,000 โลเท่านั้น กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ 1,599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าสวยเก๋ล้ำสมัยค่ะ ด้วยกระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้า LED Intelligent Light System คันนี้ได้กล้องรอบทิศทาง 360 องศาค่ะ พร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling เคลือบโครเมียมทั้งหมดเลย มาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อ AMG 20 นิ้ว Multi Spoke เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้าง มีกล้องด้านข้างก็มีมาให้นะคะ ระบบ Blind Spot มีมาให้ครบเลยค่ะ ประตูนะคะก็มาพร้อมกับระบบ Keyless Go ค่ะ เข้าออกแบบอัจฉริยะนะคะ เพียงแค่เราแตะมือตรงนี้ เปิดแบบอัตโนมัติ และก็ล็อกอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ไปรับชมภายในกันต่อเลยค่ะ Interior ภายในห้องโดยสาร คันนี้เป็นตัว Plus นะคะ ก็จะได้เป็นภายในดำแดงสวยๆ แบบนี้ค่ะ ได้เป็นเบาะแบบ AMG Package ค่ะ สีดำสลับสีแดง เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat 3 ตำแหน่งเลย ในส่วนของเครื่องเสียงรอบทิศทางนะคะ Burmester ค่ะ และวัสดุตกแต่งภายในแผงประตูด้วยเป็นแบบลายไม้สุดหรูเลยค่ะ พวงมาลัย AMG แบบ 3 ก้าน Multi Function นะคะ ได้เป็นเกียร์คอ 9 สปีดพร้อม Paddle Shift ขับมันขับสนุกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนเกียร์ได้ถึง 9 สปีดเลยค่ะ ในส่วนของจอกลางเป็น signature ของ GLC เลยค่ะ ได้เป็นจอ 8 นิ้วนะคะ รองรับครบทุกฟังก์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto นะคะ ครบเลยค่ะ พร้อมกับ Touchpad ค่ะ เอาไว้ควบคุมและสั่งงานหน้าจอนั่นเอง มาดูกันต่อในโหมดของการขับขี่นะคะ มีด้วยกันถึง 5 โหมดเลยค่ะ มี Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเองนะคะ เลือกขับขี่ได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะยังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof มีม่านกั้นแสงแดดมาให้ด้วยนะคะ เปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะ คันนี้หนูบอกแล้วว่าเป็นรถ SUV อเนกประสงค์นะคะ ราคามือหนึ่งป้ายแดง 4,60,000 บาทเลยค่ะ แต่วันนี้เราไม่ขายหรอกค่ะ ราคานั้นมันแพงไปนะคะ เราขายเพียงแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปเยอะเลยนะคะ ย่อมเยามากๆเลยค่ะ รถขับดีน่าใช้แบบนี้ซื้อได้ซื้อค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ ถึงจะเป็นตัวคูเป้นะคะ ก็นั่งสบายค่ะ พื้นที่ตรง headroom นะคะ ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะพอสมควรค่ะ ในส่วนของ legroom นะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมาครบครันเลย รวมไปถึงแอร์ด้านหลังนะคะ ตรงคอนโซลมีมาให้ค่ะ ปรับความแรงของแอร์ได้นะคะ และยังไม่พอค่ะ หน้าร้อนนี้นะคะ ยังมีม่านกั้นแสงแดดมาให้อีกด้วยค่ะ ถ้ามีแดดเยอะเราก็ใช้ม่านกั้นแสงแดดได้เลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ราคาดีขนาดนี้ ซื้อเถอะค่ะ ถือว่าหนูขอท้ายรถสวยโดดเด่น ไม่เหมือนรุ่นไหนแน่นอน ใครๆเห็นก็เป็นต้องตาอย่างแน่นอน ได้เป็นตัวไฟท้ายแบบ LED ค่ะ เขาก็จะปั๊มโลโก้ตรงนี้ 4MATIC นะคะ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ GLC นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เปิดได้ถึง 4 รูปแบบนะคะ เปิดจากในรถ เปิดจากกุญแจ หรือเปิดจากโลโก้ และก็ยังเปิดจากระบบ Hand Free Access ได้อีกด้วยค่ะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไป ก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยค่ะ เวลาเราถือของหนักๆมานะคะ ก็สะดวกสบายแน่นอนค่ะ ด้านในนะคะดูสิคะ เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆ กว้างใส่ของได้เยอะ แถมยังนั่งสบาย รถคันใหญ่มากๆเลยนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ ถือว่าคันนี้ยังใหม่มากๆเลยค่ะ สติกเกอร์ด้านหลังยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ รถไม่เคยแกะแงะใดๆทั้งสิ้นค่ะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนค่ะ รถสวยคุณภาพดีแบบนี้ต้องที่ Breyton Sure เท่านั้นนะคะ มาดูต่อกับห้องเครื่องยนต์ค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ เครื่อง 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าเลยค่ะ และแรงบิดของเขานะคะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าเร็วแรงนะคะ ให้แรงม้ามาเยอะด้วย ขับดีด้วยประหยัดน้ำมันเลยค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ 0%ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 26,000 บาทเท่านั้น ย่อมเยามากๆเลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ออกรถ0 บาทได้เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็ยังมีรับประกันหลังการขายสูงสุดตามเงื่อนไข 2 ปี 70,000 โลอีกด้วยค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือ @ADD9999 ค่ะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์